สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปชุด สองตัวล่าง ชุดสองตัวล่างรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกกุมภานะฮะสิบหกกุมภา ยังยุ่งยุ่งอยู่ <laughs> วันนี้ฮานอย ให้ไปในกลุ่ม ก็นี่ ตัวเดียวแปด ตัวเดียวแปด <coughs> แปดมาสองฮานอย ก็คือ เดี๋ยว ย่อมาหน่อย <coughs> ปกติออกสี่แปดบนฮะ สี่แปดบน หกสี่แปด วันนี้มาแปลกๆนะเบิ้ลห้าห้า พิเศษกับปกติห้าห้าทั้งคู่ <laughs> ห้าเป็นตัวเด่น เด่นจริงๆนะแต่ผมไม่กล้าลงหรอกห้า <laughs> มันเด่นเกินไป <coughs> แล้วก็ มาออกหนึ่งแปดเก้า วี ไอ พี ฮะ สี่แปดกับแปดเก้า <coughs> แต่ตัวอื่นก็เข้านะ อย่างหนึ่งเนี่ยมาหนึ่งหกสามเฉพาะกิจ หนึ่งแปดเก้า วี ไอ พี นี่นะหนึ่ง ส่วนหก หกมาหนึ่งหกสาม เฉพาะกิจ หกสี่แปด ปกติและหกเจ็ด วี ไอ พี ฮะหกเจ็ดล่าง ส่วนเก้า ออก กาชาติห้าเก้าห้า แล้วก็มาแปดแปดเก้า วี ไอ พี ฮะหนึ่งแปดเก้า วี ไอ พี เก้ามาบนทั้งคู่ นะฮะเก้ามาบนทั้งคู่ ก็ ใครเชื่อผมก็รับตังค์ฮะผมบอกแล้วว่าได้ทุกวัน แต่ถ้าได้แล้วต้องหยุดนะฮะหยุดหยุด หยุดหยุดไว้ก่อนนะพรุ่งนี้ก็โจ๊กกับมันใหม่ นะฮะพรุ่งนี้ก็โจ๊กใหม่อย่างเงี้ย นะฮะ ก็ ผม <coughs> ไม่ได้ไม่เสีย เพราะไม่ได้เล่น นี่ก็เป็นฮานอยวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่สี่ เฉพาะกิจกาชาด พิเศษเด่นวิ่งลูดสองกับเก้า นะฮะสองกับเก้าก็มีสองสามสองหกสองหนึ่งสองเจ็ดเก้าสองเก้าหกเก้าหนึ่งเก้าแปด วี ไอ พี กับปกติก็มีเจ็ดสามเจ็ดกับหกนะวิ่งลูดก็มีเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หกเจ็ดแหมหกเจ็ดมันออกไปวันนี้แล้วยังมีหกเจ็ดอีกนะ หกเจ็ด หกสี่หกหนึ่งและหกแปดวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็ ให้แค่นี้เนี่ย ถ้าไปจับได้เลยในนั้น วิ่งตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ลูด คือลูดกับวิ่งนี่ตัวเดียวกันนะ ลูดกับวิ่งนี่ตัวเดียวกัน นี่ก็ มันเอาไปหาค่าปลาทู ยังไม่ได้ระบายสีเลย <laughs> เสียดายนะ งวดที่แล้ว เกิดอุบัติเหตุก็เลย ต้องรีบไปซื้อหวยรัฐบาล มาสอง สองคู่ก็สี่ใบ ซื้อเก้าสี่ศูนย์กับอะไรสามหก ชอบเก้าก็ให้วิ่งเก้าแล้วก็เล่นเก้า <laughs> เก้าบนแต่มันไปอยู่หลักหน่วย เออ เรา แต่ว่าไปหาวันสุดท้ายก็คงหายากแล้วล่ะเพราะว่า มันไม่มีที่ระบายก็เลยต้องไปวิ่งขับรถวิ่งไปซื้อ หวยรัฐบาลที่หน้าธนาคาร ไปอุดหนุน ลุงแกแกก็อายุมากกว่าผมหน่อย คิดว่านะฮะหรืออาจจะรุ่นรุ่นเดียวกันก็ได้ <laughs> อุดหนุนแกหน่อยเคยถูกกับแกหกใบ เคยถูกกับแก ก็เลยไปหารางวัลที่หนึ่ง <coughs> เนี่ย เนี่ย ก็ดาวไว้ด้วยนะให้ดาวไว้เท่าไหร่นะหนึ่งสองสามหกดาวนะแปดสี่สี่แปด อันนี้ยังห้าดาว นะเก้าศูนย์ก็ห้าดาวเก้าศูนย์เก้าสอง สองแปด แปดสี่ และเก้าสี่ นะเนี่ย เล่นเก้าสี่ไปเยอะหน่อย ทีนี้ก็มา หวยงวดนี้กันนะฮะ ทำงาน วันนี้ทำงานทั้งวันเมื่อวานซื้อดินมาเทดินเขามาเทให้สิบคัน ก็เลยต้อง <coughs> ขนดิน จะไปจ้างรถเขามาปาดมาดันก็ มันมีต้นไม้เยอะมันมีต้นไม้แคบๆก็เลยดันไม่ได้มั้ง แต่ไม่แน่นะอาจจะไป เอารถมาปาดมาดันก็ได้พรุ่งนี้ นะเพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน สงสารลูกชาย เออ ก็มีหลายท่านนะที่ถูกแล้วก็โอนเงินมาช่วย ค่าเน็ตมั่งค่าวิชาบ้าง แต่บางท่านก็ นะยังฮานอยเนี่ย ฮะถูกทุกวัน แปดเก้าวันจนเราออกค่าเน็ตค่าอะไรแล้วก็ยัง เฉยก็เลย คนเรา นะฮะ ไอตัวที่ลงให้อ่ะเอาไปเล่นกันนะไม่เป็นไรหรอกแต่ไอตัวขอพิเศษเนี่ยแล้วไปถูกเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ <laughs> ได้หก มีหลายท่านนะ ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็สมาชิกเก่าๆอ่ะอาจารย์ ได้มา ห้าบาทแบ่งให้อาจารย์สองร้อย <laughs> เนี่ยมีหลายท่านทุกวันนะมีมาทุกวันเลย วันนี้ได้ห้าบาทวันนี้ได้เจ็ดบาท ก็โอนตังมาให้ นะยังนึกถึงกัน แต่บางท่านก็ สิบวันก็แล้วเดือนก็แล้วสองเดือนก็แล้วสามปีก็แล้ว <laughs> ยังไม่ได้สักบาทเลยช่วยกันเน็ต นะ ก็ ใครที่อยากจะร่วมกันทำบุญนะทำบุญซื้อ หนังสือแจกเป็นธรรมทาน ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว ห้าสิบเล่ม พอสั่งสั่งเป็นร้อยอ่ะเขาจะลดให้หน่อยหนึ่ง นะจากห้าพันก็เหลือสี่พันห้า สี่พันเจ็ดอะไรเงี้ย ก็จะสั่งทีละร้อยเล่มเล่มกลางนะใครจะร่วมก็เชิญได้ตอนนี้ได้มาสองพันกว่าบาท <coughs> นะฮะสองพันกว่าบาท รัฐบาลไทย วันที่สิบหกเดือนสองเนี่ย หกเก้า ก็ดูเอานะฮะ เลขวิ่งยังไม่ได้ลงให้จะลงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย นะฮะจะลงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยวันนี้ก็ เออ รับปาก เออเดี๋ยวถูกแล้วจะทำบุญนะ ก็ให้แปดกับไอ้เฉพาะไอ้ฮานอยนะให้แปดไปแปด แปดมาสองสองฮานอยบอก วันนี้ดวงไม่ดีเลย <laughs> ก็ผมก็บล็อกทันทีฮะเพราะว่าผมไม่ชอบคนโกหก ก็บอกแล้วว่าวิ่งลูดแปด <laughs> มันต้องได้ตังค์นะฮะ แต่ถ้าไปเล่นตัวอื่นก็ไม่ต้องเอาหวยผม นะฮะถ้าไปเล่นตัวอื่นก็ไม่ต้องเอาหวยผม ถ้าเอาหวยผมต้องเล่นตัวที่ผมให้ไป นะฮะตัวที่ผมให้ไปก็คือเลขแปด นะฮะแล้วก็เลขพวกนั้นแหละ มันมาทุกตัวแหละของผมอ่ะ ไม่ใช่โม้นะ มันหวยรัฐบาลใช่ไหมมาทั้งบนทั้งล่างเลยแปดสี่กับเก้าสอง <laughs> แต่มันอยู่บนนะ มาทั้งบนทั้งล่างแล้วมีดาวทั้งคู่เลยใครเอาไปเล่นบนล่างก็สบายไป นะฮะ ก็สบายไป งวดนี้อาจจะมีเบิ้ลนะหนึ่งหนึ่ง นะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม สองสามสองเจ็ดเจ็ดสามและเก้าเจ็ดนะฮะและเก้าเจ็ด <coughs> เลขวิ่ง ยังไม่มีนะเลขวิ่งยังไม่มี แล้วก็ สามตัวบน สองตัวบนก็จะลงให้เรื่อยๆนะจะลงให้จริงๆก็ทำเสร็จแล้วล่ะ <coughs> ทำเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงสมุดใหญ่เพราะว่าเป็นคนดิ้นกัน <laughs> หาเรื่องใส่ตัว <laughs> ทำหวยดีๆไปซื้อดินมาอีกลูกชายก็อยากจะได้ดินก็เลยไปสั่งมา จะเอาสัก ห้าคันก็พอแล้วเนี่ยเอามาตั้งสิบคันขนกันแย่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหารถมาดันละไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> หารถมาดันดีกว่า นะ ก็ ใครอยากจะ ช่วย อะไรเขาเรียกอะไร <laughs> สนับสนุนช่อง สนับสนุนช่องเดี๋ยวหากัน <laughs> หรือว่าจะร่วมกันทำบุญเนี่ยแจก หนังสือมนต์พิธีเนี่ย สามเณร พระภิกษุสามเณรต้องใช้ก็เลยต้องเอาเล่มขนาดกลางฮะมนต์พิธีแปล เพราะว่าบางทีไปถวายพระพระก็ ใช้ด้วยบางทีพระก็เออ เอาไปให้นาค หัดท่อง ขานนาคเวลาจะบวชนะฮะก็เราก็ได้บุญแล้วล่ะบุญเยอะแยะนะฮะดูเป็นตัวอย่างก็แล้วตั้งแต่ผมทำ แจกหนังสือเนี่ย แจกหนังสือตอนปีใหม่เอาหวยมันก็เข้ามาสามงวดเลยนะถึงจะเป็นล่างบนบนเป็นล่างมันก็เข้าอ่ะเข้าตรงๆด้วย งวดงวดที่แล้วก็เก้า อะไรเก้า เจ็ดสองหรืออะไรเนี่ย ใช่ไหม เก้าเจ็ดสอง แล้วก็งวดนี้ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆก็ สองเก้าแปดสี่มันก็เข้ามาตลอดเลขวิ่งทั้งเลขวิ่งทั้งเลขนั่นเนี่ย มันก็น่าน่าคิดเหมือนกันนะ นะฮะถ้าพอถ้าเราแจกหนังสือ นะฮะแจกหนังสือเป็นธรรมทานไปร้อยกว่าเล่มเนี่ยเออผมก็บอกแล้วว่าตามที่ผม <coughs> ได้ข่าวแล้วก็เคยอ่านหนังสือมาเนี่ยเขาบอก มีการถูกหวยกัน รางวัลใหญ่เนี่ย คนเดียวนะสามสี่ครั้งเลย ในขนาดเขาแจกไปแบบใบปลิวนะ เขาไปไว้ตามศาลเนี่ยอย่างศาลกรมหลวงแถว เอ่อ ภาคตะวันออกเนี่ยผมก็ไปแถวปราจีนแถวอะไรเงี้ยผมก็ไปไหว้ศาลแล้วก็เออหยิบมาอันบางทีเขามีตำรายาเรื่องเหงือกปลาหมอด้วยผมก็หยิบมา ก็อ่านสารบานเขาบอกใครทำบุญเนี่ย ไปห้าร้อยแผ่นอย่างเงี้ยโอ้โหถูกหวยกันเลยเนรนาดเลยผมก็เอามาบอกกัน เพื่อทุกๆท่านจะได้ถูกหวยกันบ้างแต่อย่าขี้เหนียวนะฮะ ถูกหวยนะอย่าขี้เหนียว <laughs> ขี้เหนียวมันไม่คุ้มหรอกในสิ่งที่เราได้มามันไม่คุ้มเพราะว่าเงินนี้มันเป็นเงินเทา เงินที่ว่ามีตำหนินะฮะเราได้มาจากการพนันอะไรพวกนี้แต่เป็นการพนันที่ถูกกฎหมายแต่มันก็ร้อนเหมือนกันเนี่ยร้อนเหมือนกันก็นี่นะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สอง ศูนย์ แปด สาม เก้า แปดนะฮะธนาคารออมสิน เป็นชื่อของผมเองนะชื่อของผมเองใครจะช่วยก็ช่วยใครอยากจะทำบุญก็อยากจะทำบุญได้นะ ทำแล้วสบายใจท่านทำฮะแต่ถ้าทำแล้วลำบากใจไม่ต้องทำนะ นะฮะวันนี้ก็มีรับปากมาคนว่าเดี๋ยวถูกถูกแล้ววันนี้ถ้าถูกแล้วจะ <laughs> ร่วมแจกหนังสือกับอาจารย์แต่ว่าตอนนี้ส่ง ไม่ได้อ่านเลยข้อความอ่ะ <laughs> ผมบอกว่าเข้าแปดหนึ่งกับเข้าสี่แปดไม่อ่านแล้ว ผมก็ลบไปแล้วคนหนึ่งนะฮะผมบล็อกเลย อะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าอย่าโกหกไม่เอาอย่าโกหก <coughs> นะฮะ อย่าโกหกกันเลยกันผมไม่ชอบคนโกหกเพราะผมไม่ผมไม่เคยโกหกใคร นะฮะมีก็มีไม่มีก็ไม่มีนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ได้น้อยได้มากทำบุญน่ะ เรื่องการทำบุญน่ะอย่าโกหกตัวเองแล้วก็อย่ามันมันบาปอะ การมุสามันบาปอะคลิปนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ จะลง สามตัวบนนะฮะสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนเลย แล้วก็ ตัวเลขวิ่งนี้ยังไม่รู้นะฮะคลิปนี้โปรดดูความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะจะได้ไปเข้าหูเข้าตาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ด้วยเพื่อนๆที่ร่วมโลกด้วยกันเขาอาจจะมีโชคเพราะเราก็ได้เขาเราเขาได้โชคเราได้บุญนะเราได้บุญแน่นอนคลิปนี้ โชคดีและสวัสดีครับ